อ่ะมาดูเรื่องราวของน้องลิซ่ากันบ้างดีกว่านะคะต้องบอกว่าโอ้โหเป็นภาพที่หลายคนเนี่ยรอคอยจริงๆนะคะการที่เธอนั้นจะได้ลัดฟ้าไปร่วมงานที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะของปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองมาดูกันนะคะลุคสนามบินของน้องลิซ่านั้นเธอสวมใส่แบรนด์อะไรค่ะ เรียกว่าไม่เทให้แฟนคลับที่เฝ้ารอส่งทั้งในไทยแล้วก็นอกจอนี้นะคะต้องผิดหวังเลยค่ะเมื่อล่าสุดนะคะช่วงก่อนเที่ยงวันนี้ตามเวลาในไทยก็ปรากฏภาพน้องลิซ่าลลิษามโนบาลสมาชิกชาวไทยเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK ที่สนามบินนานาชาติอินชอนนะคะเพื่อลัดฟ้าไปทำงานกับแบรนด์หรูในฝั่งยุโรปตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งอย่างที่แฟนๆทราบนะคะว่านี่คือการลัดฟ้าจากเกาหลีไปทำงานในต่างแดนครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ของน้องลิซ่า เป็นที่มาให้แฟนคลับแล้วก็สื่อต่างๆนะคะจับตามากๆเลยกับแฟชั่นสนามบินลุคแรกนะคะในปีนี้ของเธอ ที่งานนี้เนี่ยมาในลุคเสื้อคอเต่าสีขาวนะคะจับคู่กับเสื้อลายสูทตารางสี earth tone เข้ากันกับสีของแมสค่ะพร้อมกับกางเกงขายาวสีดำนะคะส่วนเครื่องประดับก็เป็นของแบรนด์บลูการีนะคะแล้วก็กระเป๋าก็เป็นแบรนด์เซลีนค่ะที่ตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีเพียงแค่สามใบในโลกเท่านั้น แถมมีข่าวตามมาด้วยนะคะว่ามีแฟนคลับคนไทยเนี่ยตามไปส่งแล้วก็ทักทายน้องลิซ่าบอกว่าคิดถึงผมยาวซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ตอบกลับมาอย่างเป็นกันเองนะคะบอกว่าผมมันไม่ยาวให้หนูเลยอะบอกอย่างนี้นะคะจากตรงนี้เนี่ยก็ทำเอาแฮชแท็ก LisaParisienne นะคะฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์ไปทั่วโลกรวมถึงในไทยนะคะโดยคาดว่ายอดทวีตเนี่ยจะทะลุหลักล้านอย่างรวดเร็วหลังจากที่ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงนะคะยอดทวีตภาพแล้วก็ข่าวนี้เนี่ยพุ่งเกิน ห้าแสน ครั้งแล้วค่ะและจากแฮชแท็กนี้นะคะก็พอจะคาดการณ์กันได้ว่าไอดอลสาวสายเลือดไทยคนนี้ก็จะลัดฟ้าไปทำงานที่กรุงปารีสนะคะประเทศฝรั่งเศสเป็นที่แรกโดยน่าจะเป็นการทำงานกับแบรนด์เซลีนที่น้องลิซ่านั้นเป็นลูกรักของ ambassador คนแรกของแบรนด์นะคะจากเดิมเนี่ยไม่เคยมีตำแหน่งนี้มาก่อนเลยค่ะ และจุดหมายถัดมานั้นนะคะก็จะเป็นที่กรุงโรมประเทศอิตาลีกับแบรนด์บูการีนะคะซึ่งน้องลิซ่านั้นเป็น global ambassador ให้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยกำหนดการทำงานที่ยุโรปของน้องลิซ่านะคะที่แฟนๆนั้นแชร์ออกมาให้ได้ทราบกันนั่นก็คือระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด มีนาคมนี้และจากภาพที่หลายสื่อดังของเกาหลีใต้ตามเก็บภาพของเธอคนนี้นะคะที่สนามบินก็สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าไม่เพียงแค่เหล่าแฟนคลับทั่วโลกแต่ว่าสื่อแดนกิมจิแล้วก็ต่างแดนก็ล้วนแต่จับตาไอดอลสาวสายเลือดไทยที่ณเวลานี้ถือว่าทรงอิทธิพลมากๆเลยนะคะทั้งในวงการเพลง เคป๊อป แล้วก็วงการแฟชั่นในระดับโลกค่ะ น้องลิซ่าน่ารักมากในลุคสนามบินนะคะ
สีผมใหม่ด้วย
ใช่มือหนึ่งของเธอเนี่ยก็คือใส่หนังยางเออสีเหมือนเจ้เลยใช่ไหม
ดีใจ ใส่โดนัทใส่โดนัท
ใช่ใส่โดนัทแล้วก็แบบกิ๊บติดผมก็ไปหนีบอยู่ที่หูกระเป๋าอันนี้เป็น
อืม
signature ของน้อง
ดูแบบสบายๆดีเนาะ
ค่ะ